เอาวิ่งวิ่งเร็ว Siren Head มาวิ่ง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 เร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ได้
ตายแล้วเหรอ อ่ะโอเคไปกันต่อ
ชน
อ่ะไปครับเดินไปพี่ไปแล้ว
ชนเรียบร้อย ชนมันเน่า
ไปเดินไปที่เลย
เน่าพอดีเลย ชน แล้วกันมาเนี่ย
เฮ้อนาย เอายิงเลย
พ่อยิง
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ตัวใหญ่
เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปเลยไปเลย
ไป ตามอย่าวิ่ง
อ่ารอน้องก่อน
เฮ้ยตอนมืดมิดเลยเนาะ
ฮะ
ขยะนี่เป็นกองทัพกันไม่นี่
เหรอ ต้องสักทีนี่อยู่ไหนพี่ต้องตอม
อุ้ยถ้าเราเดินทั่วๆ ตะเคบิดี้อยู่ข้างหลัง
เอายิงเลย
โอ้ย ยังไม่ทัน เร็ว
เหรอ